สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับปาร์คเดนโมชั่นนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวรถยนต์คันหนึ่งที่เพิ่งเปิดตัวไปวันที่ 15 นี้นะครับ ก็คือเป็นรุ่น line up ใหม่ของ EQ Power ครับ ก็คือรุ่นที่อยู่ด้านหลังผมแล้วนะครับ เป็น C300e AMG Sport ครับ ลองดูครับ เป็นไงบ้างครับ ในส่วนของการดีไซน์นะครับ รุ่นนี้ก็จะได้เป็น ชุดแต่งที่เป็น AMG Body Styling เลยนะครับผม แต่ว่ารุ่นนี้เขาจะใส่รายละเอียดในเรื่องของการดีไซน์ด้วยเป็น Edition ว่า Night Package นะครับ เราจะเห็นสังเกตได้เลยว่าตัวกระจังหน้า Diamond Grille นะครับในกระจังหน้าเนี่ยมันจะมีการดีไซน์ที่เป็นวัสดุสีดำนะครับ เพื่อเพิ่มความดุดันให้กับ ตัวรถนะครับ และในส่วนของด้านล่างของกันชนนะครับ เราจะเห็นว่าตัวชายสเกิร์ตนะครับ จากเดิมที่มันเป็นโครเมียมเงาเนี่ย มันเปลี่ยนเป็นวัสดุสีดำเงา เพื่อเพิ่มความสปอร์ตด้วยนะครับ โอ้กันชน AMG นี่มันจะสวยแล้วก็ในเรื่องของ การ รีดลมการไล่อากาศตามหลัก Aerodynamic เลยนะครับ สวยงาม ครับผมถัดมาในส่วนของตัวระบบไฟหน้านะครับ เราจะเห็นว่าไฟหน้านะครับจะเป็นระบบไฟ LED High Performance นะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็จะเป็นไฟแสงสว่างสีขาวนะครับ ก็เรื่องความสว่างอันนี้ผมว่าหายห่วงได้เลยครับ สวยมากๆครับหรูหรา แล้วลองมาดูด้านข้างรถนะครับ เราจะเห็นในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กอันนี้โดดเด่นมากๆเลยครับ ก็คือเป็นล้อแม็ก AMG นะครับ แต่ว่ามันเป็นสีสันใหม่ของรุ่นนี้เลยนะครับ ก็คือเป็นลาย two-tone ที่ดีไซน์เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตัดกับโครเมียมเงานะครับ อันนี้ก็สวย แล้วในส่วนของตัวจานเบรกนะครับ เราจะเห็นว่ามีตัวรูระบายความร้อนนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเบรกด้วย แล้วก็ตัวดิสเบรกเนี่ยก็จะเป็นสีเทานะครับ ตกแต่งด้วย Mercedes-Benz นะครับ สวยมากๆครับ ในส่วนของแก้มกันชนด้านข้างนะครับ เราก็จะเห็นป้ายตกแต่งด้วยโลโก้ EQ Power นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเป็นรถ Plug-in Hybrid นะครับ อันนี้เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบเบนซิน 2,000 ซีซี นะครับ ให้กำลังแรงม้านะครับอยู่ที่ 320 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 700 นิวตันเมตรนะครับ0 ถึง 100 เนี่ยใช้ระยะเวลาเพียง 5.4 วินาทีเท่านั้นเองครับ แล้วก็ระบบเกียร์นะครับจะได้เป็น 9G Tronic Automatic Transmission เกียร์ 9 สปีดที่ทำให้เราประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ และถัดมาในส่วนของตัวด้านข้างตัวรถยนต์นะครับ เราจะเห็นได้ว่าตัว กรอบกระจกเนี่ยเราจะเป็นวัสดุ Black High Gloss เลย จะเป็นวัสดุสีดำแล้วก็ตัวกระจกมองข้างก็เป็นสีดำด้วยเหมือนกันนะครับ สวยมากครับ อันนี้เราถ่ายสีขาวให้ดูนะครับ เราก็จะเห็นชัดๆเลยว่ามีความแตกต่างกันนะครับ จากรุ่นเดิมจะเป็นโครเมียมเงานะครับ แต่ว่ารุ่นนี้จะให้เป็น Black High Gloss แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ออปชันในส่วนของตัวมือจับประตูเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็จะได้เป็นระบบ Keyless Go มาให้เลยนะครับ เพียงแค่เราใช้มือทัชตรงนี้นะครับ เพื่อการล็อกรถ แล้วก็ สอดมือเข้าไปเพื่อการปลดล็อกครับ และในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าเป็นสีดำเลยโอ้สปอร์ตมากๆครับ คือแต่งมาให้แบบนี้เลย แล้วก็มีไฟ LED ตกแต่งนะครับ เพื่อคอยเตือนคนด้านขับขี่ด้านนอกด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าครับ ด้านหลังก็จะมีรายละเอียดในเรื่องของการดีไซน์ มาลองดูครับ ต้องบอกว่าล้อแม็กกันรุ่นนี้โดดเด่นมากจริงๆครับ อันนี้ในส่วนของตัวการดีไซน์ด้านหลังนะครับ เราจะเห็นว่าเป็น AMG Body Styling เหมือนกันนะครับ จะเห็นทางด้านข้างๆของตัวรถนะครับ ก็จะมีการดีไซน์ตรงนี้เป็นแบบสไตล์ของ AMG นะครับ โอ้โห ดูสปอร์ตมากๆครับ ส่วนปลายท่อนะครับ จะเป็นปลายท่อคู่ ออกสอง ฝั่งเลยนะครับ ปลายท่อคู่โครเมียมนะครับ ส่วนตรงกลางระหว่างปลายกันชนนะครับ จะมี diffuser ตกแต่งด้วยสีดำ ตามฉบับของ Night Package เลยครับ แล้วก็บนฝากระโปรงนะครับ แล้วบนฝากระโปรงนะครับ ก็จะมีตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับ ชื่อรุ่น C300E ด้านหลังมีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่านะครับ ว่าการดีไซน์ในส่วนของด้านในเป็นแบบไหน ครับผมในส่วนของการดีไซน์ด้านในนะครับ เราจะเห็นว่าเป็นการใช้วัสดุเบาะหนังสีดำนะครับ เพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับพวงมาลัย ต่างๆ พวกนี้ก็จะตกแต่งเป็นพวงมาลัยของ AMG เลยครับ จะเป็นการ ปลายด้านล่างตัดตรงนะครับ เพื่อเพิ่มความสปอร์ต และที่สำคัญครับตัวหน้าจอเรือนไมล์รุ่นนี้ให้เป็นแบบว่าดิจิตอลทั้งหมดเลยครับ ดูสวยงามมากครับ นี่ครับเป็นดิจิตอลสามารถเปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลได้ถึง 3 รูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แบบสปอร์ต นะครับคลาสสิกหรือว่า progressive นะครับ แล้วก็ส่วนตัวหน้าจอกลางนะครับ หน้าจอกลางก็ยังคงเหมือนเดิมครับ แต่ว่าตัวนี้จะให้ระบบ Apple CarPlay เข้ามาให้ด้วยนะครับ สามารถเสียบสายต่อกับ iPhone สามารถใช้ Google Map ได้นะครับ Spotify แล้วก็ YouTube Music นะครับ ดึงเพลงจากมือถือขึ้นไปฟังได้เลยครับ และในส่วนของตัวด้านข้างรถนะครับ เราจะเห็นว่า มีเขาเรียกว่า memory seat นะครับ ก็คือบันทึกตำแหน่งเบาะที่นั่งได้ 3 ตำแหน่ง นะครับ แล้วก็ตัวปลายของเบาะเนี่ยเราสามารถปรับด้วยไฟฟ้าได้ครับ เดี๋ยวลองดูครับตัวนี้นะครับ เราสามารถใช้เบาะปรับไฟฟ้าด้วยตัวนี้ได้เลย อันนี้ก็เพิ่มความสะดวกด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของการดีไซน์ไฟ Ambient Light นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ 64 เฉด นะครับ สามารถปรับให้หายเบื่อกันไปเลยครับ ลายคอนโซลนะครับ คอนโซลตรงกลางจะเป็นลายไม้สีดำ นะครับ
ไม่เป็นไรก็ถือว่าเราก็ขับรถไปส่งของอย่างมีความสุข
มีตกแต่งด้วยนาฬิกานะครับ ช่องแอร์เป็นทรงกลม
เห็นไหมโอ้นั่งฟังเพลงเรื่อง นะ ได้เลยครับวันนี้
แล้วก็ในส่วนของตัวด้านบนนะครับ รุ่นนี้แน่นอนมี Mercedes Me Connect นะครับ เราสามารถที่จะเชื่อมต่อผ่านมือถือนะครับเพื่อล็อกรถปลดล็อกรถได้เลยครับ
จี๊ดใช่ไหม
ก็ สะดวกมากขึ้นแล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินด้วยนะครับ เป็นปุ่ม SOS เมื่อเราขอความช่วยเหลือเพียงแค่กดปุ่มแค่นั้นเองครับ เบาะสวยมากครับ ออกทรงสปอร์ตนะครับ จะเย็บด้วยตะเข็บ สีเทา นะครับ เพื่อเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถ แล้วก็ลองมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ยังเหมือนเดิมครับ สวยงาม ตกแต่งด้วยทริมที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ มีช่องแอร์ด้านหลังพร้อมเรียบร้อยนะครับ เบาะที่วางแก้วน้ำมีให้นะครับ ที่วางแขนมีให้หมดครับ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านบนผ้าหลังคานี้ก็จะเป็นตกแต่งสีดำเลยครับ สปอร์ตมากๆครับ แล้วก็ตรงกลางนะครับ ตรงกลางก็จะมีในส่วนของ ช่องเสียบ USB มาให้เลยนะครับ 2 ช่องเป็นไฟ 5 โวลต์นะครับ โอ้โห ด้านหลังนี่หายห่วงได้เลยครับ เรื่องการชาร์จแบตมือถือนะครับ ด้านหลังกว้างกว้างขวางครับ เป็นยังไงบ้างครับ สำหรับ C300 คันนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับว่าดีไซน์เป็นยังไง ขนของได้เยอะเหมือนเดิมครับ แล้วก็ถ้าเราสามารถที่จะขยายพื้นที่การเก็บของโดยเพียงแค่เราเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ เราสามารถพับเบาะราบได้เลยครับเดี๋ยวผมลองพับให้ดูนะครับ ยังคงพับเบาะได้เหมือนเดิมนะครับ สะดวกสบายนะครับ เวลาต้องการใช้พื้นที่เก็บสัมภาระนะครับ เพียงแล้วเราก็กดปลดล็อกตรงนี้แค่นั้นเองครับ ก็สามารถใช้ได้เลยครับ แล้วก็ในส่วนของฝาท้ายด้านหลังนะครับรุ่นนี้จะไม่มีระบบไฟฟ้าแล้วนะครับ ก็คือจะปิดแบบแมนนวลนะครับแต่ผมก็มองว่ามันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าออปชันน้อยๆเนี่ยมันก็ได้ในส่วนของเรื่องของค่าบำรุงรักษาในอนาคตนะครับ มันก็อาจจะต่ำกว่า หรือการเสียมันจะน้อยลงนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ C300e AMG Sport นะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปวันที่ 15 นะครับผม ถ้าสนใจนะครับอยากจะลองชมรถจริงนะครับ ตอนนี้มีที่โชว์แล้วที่ a t a Auto House นะครับผมก็ติดต่อร้านนะครับ 0802846149 ครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายท่านหนึ่งนะครับ น้องเอมออนนะครับ 0910701022 ครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ถ้าชอบรุ่นนี้มีรถผมว่ามีจำนวนไม่เยอะนะครับ ยังไงก็ ลองเข้ามาชมกันดูนะครับ ยังไงก่อนจากกันช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Best Promotion ของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ